เดี๋ยวก่อนจดโพยไว้แล้ว
ขอเวลาไปเอาโพยสักครู่นะคะ
ไม่ทราบว่ามี แล้วว่าเออเขาเรียกอะไรนะคารวะอาจารย์หมอเขียว
แถมให้อาจารย์นกหนึ่งนาทีนะคะ
ฮะ คารวะอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ เอ่อคุรุ ทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกๆคนค่ะ คล่องหรือยังคล่องหรือยัง
ต้องแล้วค่ะ สาธุค่ะ
ส่งการบ้านก่อนที่จะไม่อยู่หลายวัน ค่ะก็ในเรื่องของ การคบแล้วก็เคารพมิตรดีเนาะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการที่ เอ่ออ๋อเดี๋ยวต้องแนะนำตัวเองก่อนถูกไหมคะ อ่าฮะชื่อ
ใช่ค่ะ อายุด้วยที่อยู่ด้วยค่ะ
ณชานันท์ อ๋อที่อยู่ด้วยต้องต้องเอาเลขเลข
อยู่จังหวัดค่ะ อยู่จังหวัด
อ๋อเลขรหัสอันนี้ต้องด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ อายุแล้วก็จังหวัดค่ะ
เลขไม่ต้อง ค่ะก็ณชานันท์ รัตนดำรงชัย อยู่ส่วนของภาคกลาง อายุห้าสิบแปดปีไปเมื่อวันก่อน อ่าฮะย่างห้าเก้าแล้วนะอ่าฮะ เดี๋ยวก็ได้เบี้ยสูงอายุแล้ว <laughs> ค่ะก็ ในเรื่องของการเข้าอยู่ในแวดวงของ แพทย์วิถีธรรมเนาะจากการ
อยู่กทมใช่ไหมคะอาจารย์นก
อยู่อยู่นกอยู่สองที่ค่ะอยู่กทมแล้วก็วังน้ำเขียวค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าลงทะเบียนไว้ที่
เพิ่มเสียงนิดนึงก็ดีค่ะ
ภาคกลาง
เสียงจะได้ชัดๆค่ะ
ค่ะ ลงทะเบียนไว้ที่ภาคกลางค่ะ
ค่ะ ก็เอาเป็นกทมเนาะ
อยู่กทมค่ะจะอยู่สองที่ค่ะกับที่วังน้ำเขียวอีกที่หนึ่งที่โคราชค่ะ ก็ คิดว่าจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุด ที่ ชีวิตเปลี่ยนไปนะคะจากการได้มารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ทำค่าย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนสุภาพสตรีหรือว่า แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกเนี่ย ทำให้นกได้มีโอกาสอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรดีอะค่ะ ที่ นอกจากฟังความรู้จากอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ผู้รู้อื่นๆที่อยู่ในค่ายแล้วเนี่ยการที่มาได้แลกเปลี่ยนนะคะก็ทำให้เหมือนกับตอกย้ำ ในเรื่องของ แนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะฟังมาก็ได้เก็บความรู้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยโอเคเราอาจจะเราประสบแต่เราคิดว่ายังไม่ใช่เรื่องที่สำคัญแต่ว่าได้ความรู้กลับไปค่ะต้องขอบคุณทุกคนที่มา แบ่งปันมาส่งรายงานแต่คนอื่นได้ ประโยชน์ค่ะเป็นความรู้ที่เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือ อันดับหนึ่งคือตั้งแต่อาจารย์หมอเขียวบอกไม่ให้ทานเนื้อสัตว์ก็เลิกเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ทานเลยแล้วก็ยังได้เรียนรู้ในเรื่องของ เอ่อการทานอาหารปรับสมดุลร้อนเย็นเนาะ แล้วก็มีเรื่องขำเรื่องนึงค่ะก็คือจากการที่ทานอาหารเนี่ยก็มีเพื่อนมานั่งทานข้าวด้วยอะค่ะที่โต๊ะสำรับตัวเองเนี่ยก็วางไว้นะคะเป็นถาดเลย <laughs> มีผักมีถั่ว เพื่อนถามบอกว่า จะให้พระโคเสียงไทยหรือว่าจะทานอะไรก่อนอันดับแรก เพราะว่าเรามีทั้งผักทั้งข้าวทั้งธัญพืชทั้งน้ำผลไม้เราบอกมันต้องทานเป็นลำดับแบบนี้แบบนี้ค่ะก็ได้มีการสอนเขานะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยเอ่อเนี่ยดื่มน้ำสมุนไพรเพราะว่าเราจะเก็บผักที่เราปลูกไว้เองนะคะในสวนเอามาทำน้ำผักปั่น นะคะทานน้ำคลอโรฟิลนะที่ได้ตรงนี้แล้วก็เป็นผลไม้นะก็วางผลไม้ทานนี้ก่อนนะคะเพื่อ เอาเข้าไปบำรุงในเรื่องของเซลล์เรา แล้วก็พวกผักสดนะคะแล้วก็ผักลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเตรียมไว้แล้วก็ทานข้าวแล้วก็กับข้าวแล้วก็ตบท้ายด้วยธัญพืชพวกถั่วห้าสีอะค่ะ ก็จะวางแบบนั้นแต่ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมก็คือการปั่นน้ำก็ถือว่าเป็นซุปตอนจบได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ใช้ยา ยาเก้าเม็ดนะคะก็ทำมากขึ้นนะคะ เอ่อ ก็ทำแทบทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เอ่ออ่ะ น้ำสมุนไพรเย็นนี้อยู่ในตู้เย็นเลยตอนนี้ไปไหนจะติดตัวน้ำสมุนไพรนี้ติดตัวตลอดเวลาบางทีอันนี้หมดก็จะเป็นยา เอ่อ พยาเอ่อตัวสมุนไพร เอ่อสมุนไพร สิบเอ็ดตัวค่ะ ของ พญาไพ แต่เอ่อแต่ก็
พลังศิลป์นะคะ
มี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 อพลังศิลป์ค่ะก็มีคำถามอยู่นะคะว่าแต่ละที่เนี่ยนกไปซื้อมาหลายๆที่เนี่ยปรากฏว่ามันรสชาติต่างกันนะคะไม่เหมือนกันค่ะ จะจะจะไม่เหมือนกันอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ กัวซาการพอกการ อ่าดีท็อกนะคะตัวเองจะเป็นคนติดดีท็อกด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเองจะมีปัญหาในเรื่องของช่องท้องมากอะค่ะก็ใช้สมุนไพรในตัวในเรื่องดีท็อกตอนนี้บางทีทำเช้าเย็นเลยค่ะไม่ทราบอันตรายเกินไปไหม แต่ความที่ไม่อยากมีปัญหากับช่องท้องเพราะตัวเองมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เยอะมากแค่มือแค่เท้านี่ก็ทำอยู่แล้วนะคะพอกประคบอะไรพวกนี้ค่ะก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วออกกำลังกายตัวนี้อาจจะขาดไปเล็กน้อยนะคะ รับประทานใช้ธรรมะนี่ก็โอเคด้วย การอยู่ในกลุ่มเนี่ยได้ใช้เยอะมากเหมือนกันค่ะก็ทำให้จิตใจเราเบาสบายขึ้นนะคะลดละได้เยอะ นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ ประหยัดเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นคนทุกคนบอกให้ทำไมเดี๋ยวนี้ขี้เหนียวจังเลย <laughs> จะซื้ออะไรนี่จะเป็นคนเดี๋ยวนี้คือ รู้สึกว่าซื้อมาแล้วเนี่ย มันเป็นภาระของการดูแล ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ยอมใช้เลยค่ะ จะไม่ยอมซื้อของเลยเดี๋ยวนี้ เอาเงินไปทำบุญดีกว่าที่จะมาซื้อของที่คิดว่าไม่จำเป็น จะเลือกเฟ้นเยอะขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีตัวนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นจากภายในหรือว่าอย่างไร ก็คือจะมีอาการของหลัง ที่ปวดมาก อืม ก็มีไปนวดไปอะไรก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ ก็พยายามนอนยืดพลิกอะไรเป็นท่าโยคะนะคะ ที่อาจารย์หมอเขียวให้อะค่ะ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น มันเหมือนมัน ไม่รู้จักข้างในหรือเปล่า ยังคิดอยู่ว่าจะต้องไป เช็คตรวจร่างกายไหม นะคะแต่ก็จะพยายามลองใช้ท่าโยคะยืดๆดูอยู่ ในการไปนวดกดจุดนะคะ ถ้ามีใครแนะนำที่จะไปนวดกดจุด แถวกำลังดูว่าวันนี้จะไปแถว หาที่ในการให้กดจุดหลังให้อยู่ค่ะ เพราะว่าอาการมันเป็นสองอาทิตย์แล้วรู้สึกหนักไป นะคะ
ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะเรื่องราวกำลังน่าสนใจแค่อ้าปากขึ้นอ้าปากลงที่อาจารย์หมอเขียวชอบบอก <laughs> ชอบบอกกับพวกเราอะค่ะว่าเวลามันก็หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วโอเคค่ะ
เรื่องเรื่องอาการปวดหลังนะคะก็อันที่หนึ่งต้องใช้ความกล้านี่แหละค่ะดรเฉงว่าต้องกล้าไหนดีนะ
ค่ะ
<laughs>
ของนกจบแล้วค่ะ เรื่องของการบ้านส่งหมดแล้วค่ะ
พอสรุปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะเรื่องเรื่องปวดหลังเนี่ยค่ะเพียงแต่ว่าจะเติมให้อาจารย์นิดนึงอะค่ะว่าเออเราต้องใช้ความกล้าไหนดีเนาะ
อ่า ก็ ค่ะ ค่ะก็พยายามไม่ไม่ไปวางอะไรนะคะ แต่บางทีพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเอวเอวกับขามันจะหลุดออกจากกันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าปกติเราเรียนนวดอยู่เราจะรู้อะค่ะ แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่กล้ามเนื้ออย่างเดียวแล้วมันอาจจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้ที่ทำ
อ่านั่นแหละค่ะต้องต้องมาถึงความกล้าแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ไม่ทราบว่าอาจารย์นกเคย อาจารย์ โยคะของหมอเขียวแบบเต็มๆไหมคะ
อ่าพูดถึงเต็มๆยังไม่ได้ทำอะค่ะ
ค่ะลองลองกดจุดโยคะของท่านอาจารย์หมอเขียวดูนะคะมันจะมีท่าหนึ่งที่มันเป็นท่าเก่งอะค่ะท่าเก่งที่ ที่นอนแล้วเกร็งที่ที่หน้าย่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนั้นนะคะมันจะเป็นตัวเช็คว่าที่เราเจ็บเจ็บจากอะไรมันมันมันจะชัดมันจะชัดออกมาแล้วก็ถ้าท่านอาจารย์อาจารย์นกไม่เคยไม่เคย โยคะแบบเต็มๆแล้วเคยใช้สี่ท่าสุดท้ายท่านอนสี่ท่าสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ใช้อยู่ใช่ไหมคะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บิดไปบิดมาค่ะเลขแปดบิดยืนอะไรบิดหมด
อ่า เอ่อ
นะคะ
เอ่อท่าสี่ท่านั้นแต่แต่ปกติแล้วเนี่ยค่ะสี่ท่านั้นนะคะจะเป็นท่าที่แบบเทพมากเลยสำหรับแก้ปวดหลังนะคะเพราะว่าของของเมย์เนี่ยแบบปวดชนิดแบบว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นเส้นประสาททับเส้นสันหลังเลยนะคะต้องผ่าตัดเลยนะคะ
มันไม่คลาย
ก็
สงสัยไม่ตรงไปตรงมาแล้วล่ะค่ะน้อง <laughs> น้องเมย์ของอาจารย์นกเนี่ยต้องต้องอาศัยยาหลายเม็ดอยู่นะ
ค่ะ ใช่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 
เชิญเชิญดรเชงหน่อยค่ะ
ก็ก็คือ ค่ะก็คือก็คือ
ไม่ได้
อ่ะเอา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 ดรเฉงเลยก็ได้ค่ะ
เฉงไม่รู้นะคะ แต่เฉงในฐานะที่เฉงเคยเป็นประเภทแบบว่าพอมีอาการปุ๊บเนี่ยเฉงรู้ทุกศาสตร์ ปัญหาคือพอรู้ทุกศาสตร์เนี่ย มันไม่ไปทางไหนทางหนึ่งสักศาสตร์หนึ่งที่เต็มเต็ม คือพอเราลองศาสตร์นี้จริงๆ ถ้าเราไปอีกนิดมันอาจจะดีก็ได้ แต่เรารู้หลายศาสตร์นะคะ เราก็จะไปทางอื่น คือเรากล้าไม่สุดทางสักอันนะคะ เพราะว่าเรารู้เยอะ อันนี้เห็นไม่แน่ใจนะคะ ก็ฝากอาจารย์นกพิจารณาคือ คือทางไหนก็ได้ ให้เราศรัทธากับวิธีการนั้นและทำเต็มเต็มทำเต็มที่กับวิธีการนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ คือบางทีเนี่ยเราเราเก่ง <laughs> เราก็รู้สึกเอ้ยมันยังไม่หายมันคือมันมีใจที่เราเร่งผลด้วยเพราะเรามีเรามีหลายทางเลือกอะค่ะหลายเราเชงสังเกตเห็นนะคะ ผู้ที่เข้าอบรมกับแพทย์วิถีธรรมหลายท่านน่ะ ท่านมาแบบว่าอันนี้คือทางรอดอะมีทางเดียว พอท่านศรัทธาเต็มเนี่ย มันก็เลยได้ไปได้ได้ผลดีที่เร็วอะค่ะ เพราะมันไม่มีช้อยไง <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าวิบากของคนเก่ง <laughs> ไม่รู้นะอาจารย์นกจะเป็นเหมือนหนูไหมนะแต่หนูจะเป็นประมาณเนี้ย
ค่ะ
คือมันมันมันร้าวตั้งแต่บนเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เพราะว่าตัวเองผ่าตัดหมอนรองกระดูกที่ที่คอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาการมันเหมือนมันหนักขึ้น แล้วมันก็ลงไปทั้งตัวเลย ซีกซ้ายจะหนักว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ก็อยู่ๆปกติก็ ทานอาหารมันก็เบานะ ยังนึกอยู่เอ๊ะมีวิบากอะไรอย่างไรหรือเปล่า <laughs> ก็มีอาการ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะอาจารย์นกแล้วบางครั้งเนี่ยค่ะวิบากมันจะเข้ามาเป็นอันเนี้ยค่ะเราต้องต้องต้องสอบอะค่ะแล้วใจเราก็กล้ากล้าที่จะรับแล้วก็กล้าที่จะให้ให้เขาหมดไปบางครั้งบางครั้งอันเนี้ยเมเมเป็นตัวที่แบบว่าเมเมเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะบอกว่านอกจากที่พอเราทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูดูวิบากอะค่ะบางทีเขาก็แทรกเป็นระยะระยะแต่ว่าวิบากต่อให้เขาแทรกยังไง เอ่อคุณงามความดีของเรานะคะวิบากดีของเราก็จะมีค้ำไว้ให้ให้เขาถ้าเราทำบำเพ็ญอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะมันจะตัวนี้มันก็จะค้ำให้วิบากก็จะก้าวตามหลังเราถึงแม้เขาจะเร็วเขาก็เป็นคราวๆเนาะแต่ว่าเขาก็จะช้ากว่าเราก้าวหนึ่ง <laughs> เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณมาก
เฉงเติมนิดนึงค่ะเฉงเคย เคยมีปัญหาเกี่ยวกับ อาการอะไรจำไม่ได้ละแต่จำได้ว่าอาจารย์หมอเขียวเคยบอกว่า คนวิบากดีอ่ะแค่เดินสะดุดหินเนี่ยเส้นลมปราณก็คลายแล้วก็หายก็มี คืออารมณ์นั้นเลยนะคะบางครั้งที่มันเหมือนกับว่าโอ๊ย ทำทุกวิธีการเลย ไม่หายสักทีแต่บางคนน่ะไม่ได้ทำสักอย่างเลยเนี่ยค่ะสะดุดหินแล้วก็ไปเจอจุดพอดีอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจใจตัวเองดีๆว่าจริงๆเนี่ยเราเร่งผลหรือเปล่านะคะส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะบังเอิญไม่แน่ใจนะคะก็เอาเป็นข้อคิดเห็นแล้วกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ฟังดูแล้วน่าจะเข้าทางนะคะ เพราะว่าอาจารย์นกบอกว่าเป็นมาตั้งสองอาทิตย์ละปฏิบัติตัวแบบทุกอย่างเลยแต่ทำไมมันเป็นมันเป็นเรื่องของการเกร็งของกล้ามเนื้อนี่แหละค่ะเราก็หาทางระบายพิษนี่นะคะอาจารย์นกยังไงยังไงก็หายนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ สาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญเมย์ พาพี่น้องท่านต่อไปบำเพ็ญเลยค่ะ
ค่ะก็จะเป็นพี่หมวยปันปานีตบุญนะคะ พี่หมวยปานีตบุญสะดวกไหมคะ ถ้าพี่หมวยปานีตบุญยังไม่สะดวกก็เป็นคุณ